เฮ้ยเขามี G-Shock ด้วยทุกคน
ก็เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันมีอยู่ว่า
เฮ้ยทุกคนดูดิ อันนี้มัน Easy Money มันโรงรับจำนำไหมเหรอ แต่มันงานอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า วันนี้มาอยู่กับงาน Easy Money และที่อยู่ข้างหลังผมก็คือของหลุดจำนำจากโรงรับจำนำ Easy Money นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ไปดูกัน เฮ้ยเขามี G-Shock ด้วยทุกคน มาพร้อมกล่องเลยนะ ครบเซ็ต มี G-Shock สีแดงด้วยทุกคน ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทเอง นี่นะครับ G-Shock สีนี้ก็มีนะครับ มีหลายสีเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อ เฮ้ย G-Shock สีชมพูก็มีอ่ะ หวานไหมชอบปะอันนี้เป็นสีม่วงตัดสายสีเหลืองนะ สวยไหมครับ ตัวนี้ก็เทพอีกแบบนะ ดำตัดเหลือง และทั้งหมดเนี้ยราคาไม่ถึง 3,000 นะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ ถ้าซื้อที่ Easy Money นี้เขาจะมีใบรับประกันให้เราด้วยว่าเป็นของแท้แน่นอน
นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา แก้วแหวนเงินทองกำไลสร้อยข้อมือของแบรนด์เนมต่างๆ ตลอดจนพระเครื่อง ของหลุดจำนำที่งานนี้เยอะมากจริงๆ
และข้างหลังผมนี่นะครับก็จะเป็นของแบรนด์เนมเยอะแยะมากมายเลย ถ้าชอบก็มาเลือกดูกันได้นะ
และถ้าใครกลัวพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ เขายังมีแอป Easy Smart ที่สามารถเลือกดูเลือกซื้อของหลุดจำนำที่ชอบได้เลย ภายในแอปยังมีคูปองส่วนลดให้อีกด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับทุกคน อันนี้เป็นแค่บางส่วนเองนะ ถ้าอยากมาดูของจริงต้องมาดูที่งานนะ ของเยอะมาก ผมแบบให้ดูไม่หมดอ่ะจริง ๆ อันนี้ผมตามล่า G-Shock มาให้ดูบางส่วนแล้วนะ ก็ถ้าชอบก็มาซื้อกันได้นะครับ งานของหลุดจำนำ Easy Money มากันได้ทุกคนที่ FuturePark รังสิตตรงลานน้ำพุเลย ตามมานะ